สวัสดีครับมาพบผมอีกครั้งนะครับ อันนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการยิงกันแล้วกันนะครับของ Barebow นะครับ ซึ่งวิธีการยิงของ Barebow เนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็น step ง่ายๆดีกว่าประมาณ10 11 step นะครับผมอ้างอิงตาม guideline ของ USA Archery แล้วกันนะครับผม step ที่1นะครับคือการยืนนะครับ การยืนเนี่ยยืนบนเส้นยิงยืนยังไงนะครับ การยืนเนี่ยมีการยืนหลายแบบ แต่ถ้าวิธีการยิงของตัวนี้นะครับถ้าเป็น guideline เขาจะยืน เฉียงนะครับ ยืนเฉียงเส้นยิง แต่ของผมเองเนี่ยผมจะยืนขนาน เขาเรียกอะไรอ่ะ ขนานเท้าเนี่ยขนานกับเส้นยิงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ step ต่อไปนะครับก็คือการ step ที่ 2 คือการ nock นะครับก็คือการเกี่ยวลูกนะครับเข้าที่ สายนะครับแล้ววางลูกเนี่ยบน rest นะครับ step ต่อไปนะครับก็คือการ hook and grip นะครับ step ที่3นะครับก็คือการดึงนะครับ การเกี่ยวนิ้วเนี่ยนะครับผมเข้ากับสายนะครับ แล้วก็ ทำการดัน grip มือนะครับ ดันคันไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ เพื่อประคองให้เราสามารถถือคันได้คันลอยจากพื้นนะครับผม step ต่อไปก็คือการเซตท่าทางนะครับหรือ posture and alignment ก็คือการเซตท่าทางการยิงให้ถูกต้องนะครับ การยืนไหล่ตรงตัวตรงหลังตรงนะครับ หน้ามองตรง นะครับอันต่อก็คือการ raise the bow ก็คือการ set up นั่นคือการยกคันขึ้นนะครับ คันขึ้นแต่เรายังไม่ทำการดึงนะครับ ไปอย่างช้าๆนะ ก็คือยกคันขึ้นเนี่ยเราโฮไว้นิดนึง ดึงไว้นิดนึงเพื่อให้คันมันประคองขึ้นมานะครับทำการดันแขนซ้ายกับดึง hook แขนขวาเข้ามา จากนั้นเราก็ทำ step ต่อไปคือ step ที่ 6 นะครับ การ draw การ draw ก็คือดึงเข้าหน้านะครับ ดึงเข้ามาที่หน้า ดึงเข้าหาหน้าโดยการใช้แขนซ้ายค้ำไว้นะครับ แล้วก็การดึงสายเข้าหาหน้า จากนั้น ให้ดึงนะครับเข้ามาที่จุด นะครับที่เรียกว่า anchor ก็คือดึงเข้าที่มุมปาก anchor ของ Barebow เนี่ย อย่างของผมเองอะผมใช้ index finger เป็นนิ้วชี้นะครับ ก็คือเข้ามาที่มุมปากแล้วก็ดันไป นะครับผม ก็จะเป็นท่านี้ นะครับผม จากนั้นเนี่ย step ต่อไปก็คือการนะครับดึงนะครับให้เข้าฟอร์ม ก็คือพอเข้าแล้วปั๊บดึงให้เต็มฟอร์มปึ๊บ พอดึงให้เต็มฟอร์มเสร็จเนี่ยมันจะได้ก็ คือมา เข้าจุดเล็งนะครับ จุดเล็งก็คือเข้าหน้าเราแล้ว พอจุดเล็งเนี่ย Barebow นะครับจะใช้หัวลูกเล็ง หัวลูกเล็งที่เป้านะครับ ซึ่งรายละเอียดในการเล็งในการยิงเนี่ยจะมีอีกเยอะมาก เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปย่อยนะครับ หลักๆก็คือใช้หัวลูกเล็งที่เป้า ใช้ตานะครับ ตาที่เป็น index ไอตัวตาที่เราใช้เล็งนะครับของผมใช้ตาขวาหลับตาซ้ายเล็งเข้าไปนะครับเล็งผ่านสายแล้วก็ทาบหัวลูกนะครับแล้วเล็งไปที่เป้า นะครับจากนั้นนะครับก็คือพอเล็งได้แล้วว่าเราต้องการจะยิงตรงไหนเสร็จแล้วก็ทำการปล่อยนะครับหรือ release คือ release แล้วก็ follow through มาด้านหลังนะครับ มือจะต้องติดกันหน้าลูดใบหูไปนะครับผม จากนั้น step สุดท้ายก็คือ feedback ก็คือการไปดูเช็คผลนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูกันว่าจะยิงกันยังไง เรามาดูเรื่องการยืนกันนะครับการยืนเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของผมเองนะครับ ผมจะใช้การยืนปิด นะครับในการยิง Barebow เนื่องจากจะทำให้เรา ตัวเนี่ย ขนานกับเส้นยิงมากที่สุดนะครับผมอันนี้ส่วนตัวนะครับเป็นเทคนิคส่วนตัว นะครับผม และขาเนี่ยจะกางเท่าขนาดหัวไหล่นะครับ เท้าปลายเท้าอยู่เท่าหัวไหล่นะครับเพื่อทำให้เกิดความเสถียร นะครับของการยืน นะครับ นี้อีกนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับการยืนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ให้ใส่รองเท้าที่มันแบนที่สุดนะครับอันนี้เทคนิคส่วนตัว นะครับเพราะถ้ามันโยกเยกโยกเยกไปโยกเยกมาเนี่ยมันยืนไม่ถนัด ไม่มั่นคง นะครับ ใน step ต่อไปนะครับคือการ nock นะครับคือเราจะเอาลูกเนี่ยนะครับผม ใส่ นะครับที่คันธนูนะครับเราวางบน rest นะครับจากนั้นเอา nock เนี่ยนะครับผม เกี่ยว ที่ nocking point นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ step ต่อไป ที่ผม พูดให้ฟังว่าเราต้องนะครับ hook and grip นะครับก็คือการดึง นะครับดึง hook นะครับใช้มือเป็นลักษณะของตะขอนะครับที่ นะครับ three under นะครับดึงเข้าไปแล้วก็ดันนิดนึง นะครับเพื่อให้เราสามารถยกคันขึ้นมาได้ จะขึ้นใน step ต่อไปนะครับผม ก็คือ การขึ้นมานะครับยกคันขึ้น นะครับ เป็นลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้วยกคันขึ้นคือการ set up นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการ draw นะคือการดึง แล้วเข้า anchor นะครับที่มุมปาก นะครับผม พังอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมเริ่มให้ดูใหม่ นะครับผมใส่ ปั๊บผมพักคันไว้ที่หน้าขา ผมดึงขึ้นมาผม hook ปั๊บเสร็จแล้วผมยกคัน นะครับแล้วก็ดึง นะเข้า ในระหว่างนี้มันจะเป็นการรวบ step ที่ผมได้พูดไปหมดแล้วนะครับก็คือ hook and grip ขึ้นมาดัน ปั๊บจัด alignment ตัวให้ตรง รอเข้า anchor เสร็จแล้วก็ทำการปล่อย นะครับผมเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะครับ ระวาง ลูก ใส่นะครับ hook ดึงขึ้นมาดึงนิดนึงเพื่อให้เราสามารถเอาคันขึ้นมาได้ คันปั๊บดึง เข้า anchor เล็ง นะครับ แล้ว release นะครับผมดูอีกครั้ง Yes step นะครับเอาลูกใส่นะครับ hook and grip ขึ้นมา ดึงจัด alignment ตัว ดึงเข้าหา anchor นะครับผมเล็ง เสร็จแล้ว release โอเคครับขอบคุณครับผม